สวัสดีครับก็กลับมาพบกับวิดีโอนะครับที่จะมานำสาระ ความรู้นะครับ แล้วก็แนะนำนะครับ ความรู้ท่านนะครับในการใช้งานคอมพิวเตอร์ในชีวิตประจำวันนะครับ เพื่อ เพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานนะครับ แล้วก็ ช่วยให้ท่านทำงานได้ อย่าง มีความสุขนะครับ แล้วก็ ตรงตามวัตถุประสงค์ที่ต้องการนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็จะมาแนะนำนะครับในเรื่องของการ สร้างแผนผังองค์กรนะครับในโปรแกรม Microsoft Word นะครับ หลายท่านนะครับที่ แต่ละปีนะครับเวลาทำผลงานเอกสารนะครับ อาจจะมีในส่วนที่ต้อง ไปทำนะครับทำในส่วนของ แผนผังองค์กรนะครับ ประกอบกับเอกสารนะครับ เรามาเริ่มสร้างกันเลยนะครับ ให้ให้ท่านเลือกนะครับนะเปิดโปรแกรม Microsoft Word ขึ้นมานะครับ แล้วก็ ใช้ cursor นะครับไปวางไว้นะครับ ตรงที่เราจะสร้างนะครับ แล้วก็ไปเลือกนะครับ เมนูแทรกนะครับ แทรกแล้วก็ไปเลือกนะครับ Smart Art นะครับ ซึ่งตัว Smart Art นี่ก็จะมีหลายๆแบบให้ท่านเลือกนะครับขึ้นอยู่กับเราต้องการจะสร้างอะไรนะครับ แต่เราจะสร้างนี่ก็คือสร้างแผนผังองค์กรนะครับ ให้ท่านมาเลือก ตัวนี้นะครับลำดับชั้นนะครับ ก็จะมีหลายๆแบบให้ท่านนะครับ ผมจะสร้างเป็นแผนแผนผังองค์กร ในลักษณะแนวดิ่งลงนะครับ ก็เลือกตัวนี้นะครับ ก็เลือกตกลงนะครับ ก็จะมีแผนผังองค์กรขึ้นมาให้นะครับ โดยอัตโนมัตินะครับ ท่านก็ สามารถที่จะพิมพ์นะครับ ข้างบนนะครับ ลองพิมพ์ดูนะครับ นี่นะครับตัวข้างบนนะครับ ก็จะเป็นแผนผังองค์กรนะครับก็ตอนนี้ก็จะเป็นลักษณะ ตอนนี้เราก็สามารถพิมพ์ลงไปได้นะครับพิมพ์ลงไปได้นะครับ มันก็จะมีข้อความให้พิมพ์ลงไปให้ได้นะครับ หรือท่านไม่อยากไม่ไม่ต้องการที่จะพิมพ์ในนี้นะครับ ท่านก็ สามารถที่จะ พิมพ์อยู่ในนี้ก็ได้นะครับ พิมพ์อย่างนี้ได้นะครับ เนี่ยนะครับ ก็จะพิมพ์ได้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะจัด format นะครับ รูปรูปแบบนะครับของของแผนผังองค์กรของเราได้นะครับ เช่น ผมจะจัดรูปแบบของฟอนต์นะครับ ก็มาเลือกหน้าแรกนะครับ เราเลือกฟอนต์นะครับ ที่เราต้องการจะเลือกจะจะสร้างนะครับ ก็ จะได้หรือจะเปลี่ยนสีอย่างเงี้ยนะครับ ก็เปลี่ยนได้นะครับ นะครับเปลี่ยนได้นะครับ ถ้าต้องการจะแทรกเข้าไปนะครับก็มีวิธีการนะครับ ก็ ถ้าต้องการจะแทรกที่ไปทางแบบนี้อีกนะครับก็ คลิกตัวนี้นะครับแล้วก็ คลิกขวานะครับคลิกคลิกตรงเส้นมันก่อนนะครับแล้วก็คลิกขวานะครับ แล้วก็ไปเพิ่มรูปร่างนะครับถ้าไปทางขวาก็จะเป็นเพิ่ม เพิ่มผู้ช่วยนะครับ เนี่ยนะครับก็จะเพิ่มลงไปเรื่อยๆให้นะครับลอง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 ดูนะครับ เช่นผมจะเพิ่มคนเข้าไปใหม่อย่างนี้นะครับก็ เลือก เพิ่ม ข้างล่างนี้นะครับก็จะได้โครงสร้างลงไปใหม่เรื่อยๆนะครับ ถ้าไม่ต้องการก็ลบออกนะครับก็กด ใช้เมาส์คลิกก่อนนะครับ แล้วก็กด delete ก็ delete ออกนะครับมันก็ออกนะครับ ถ้าจะไป ฝั่งนี้ก็เป็นคลิกตัวนี้นะครับข้างบนนะครับจะเพิ่มเป็นเป็นลักษณะเพิ่มผู้ช่วยนะครับ ก็จะมาแล้วครับถ้าต้องการจะเพิ่มผู้ช่วยก็เนี้ยนะครับ ก็ เพิ่มผู้ช่วยนะครับ นะครับก็จะลงไปลักษณะอย่างนี้นะครับเราสามารถแทรกลงไปได้เรื่อยๆแล้วก็พิมพ์ลงไปได้เรื่อยๆนะครับ ลองลองปรับเอาไปใช้ดูนะครับปรับเอาไปใช้ดูนะครับตรงนี้ก็สามารถพิมพ์ได้นะครับ พิมพ์ได้ขยับได้นะครับก็แล้วแต่เราต้องการนะครับ นี่ก็พิมพ์ได้ขยับได้นะครับลองลองไปเล่นดูนะครับนะ แล้วท่านจะ ชอบนะครับ Microsoft Word ใช้งานง่ายนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับครั้งหน้าครับสวัสดีครับ